แบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ ชื่อผลงาน การเกษตรแบบยังชีพตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้ STANDALONE Model โรงเรียนบ้านหนองบัวโคก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขตสอง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ โรงเรียนบ้านหนองบัวโคก จัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้นักเรียนมีความเข้าใจ หลักการ เป้าหมาย ความสำคัญ และประโยชน์ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อสังคมไทย ทั้งในระดับครอบครัว ระดับชุมชน และระดับประเทศ ตลอดจนสามารถประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตให้อย่างสมดุลและยั่งยืน เพื่อเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับตนเอง เพื่อเสริมรายได้ เสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรในชุมชน ให้มั่นคง มั่นคง และยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีที่ว่า ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่นคง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ครู ผู้ปกครอง และนักเรียนเกิดการเรียนรู้ทักษะอาชีพ เพื่อการมีงานทำ ด้านการทำเกษตร ด้านอาหาร โภชนาการ และสุขอนามัยร่วมกัน สอง เพื่อให้นักเรียนมีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ บริโภคตลอดช่วงการศึกษา โดยใช้ผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิตขึ้นภายในโรงเรียนมาประกอบอาหาร สาม เพื่อส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันกับการเรียนรู้ในหลักสูตร กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง การเตรียมการ การกำหนดแนวทางการปฏิบัติหรือการดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีการประชุมร่วมกับครู นักเรียน และผู้ปกครอง สอง ขั้นดำเนินการ การลงมือทำกิจกรรมตามแผนที่ได้วางไว้ โดยโรงเรียนบ้านหนองบัวโคก ได้จัดกิจกรรมด้านการเกษตรได้แก่ กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมการแปรรูปแหนมเห็ด กิจกรรมปลูกผักจากเศษวัสดุเหลือใช้ สาม ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน มีการเล่าถึงผลงานที่นักเรียนได้ทำเพื่อทบทวนว่าตนเองสามารถปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้หรือไม่ และมีการเปลี่ยนแปลงแผนอย่างไร ตรงกับจุดประสงค์ที่ได้กำหนดหรือไม่ เพื่อให้นักเรียนสะท้อนสิ่งที่นักเรียนได้ทำ ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างแผนและการปฏิบัติ รวมไปถึงการเล่าประสบการณ์ต่างๆ ของนักเรียน สี่ ขั้นสรุปและรายงานผล โรงเรียนบ้านหนองบัวโคก ได้ดำเนินการจัดประชุมทบทวนหลังการปฏิบัติงาน เพื่อวิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรมการเกษตรแบบยังชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ STANDALONE Model เป็นการสะท้อนสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น โรงเรียนได้จัดทำรายงานประเมินผลการจัดกิจกรรม รวมถึงผลที่เกิดขึ้นด้านต่างๆ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผลที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน นักเรียนมีทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ ได้แก่ กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมปลูกผักสวนครัว การแปรรูปทำแหนมเห็ด กิจกรรมปลูกผักจากเศษวัสดุเหลือใช้ และการขายผลผลิตภายในชุมชน นักเรียนมีทักษะและความรู้ด้านการทำเกษตรแบบยังชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ STANDALONE Model รางวัลที่ได้รับ การเข้าร่วมประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านการส่งเสริมสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเข้าร่วมประกวดกิจกรรมนำเสนอผลงานโปสเตอร์นวัตกรรมผลงานเด่น โรงเรียนอย.น้อย โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน การเข้าร่วมประกวดกิจกรรมนำเสนอผลงานนิทรรศการ ผลการดำเนินงานอย.น้อยในโรงเรียนด้านการเกษตร